หกอันดับฮีโร่กด skill เพิ่มความเร็วได้โดยไม่ตกสเก็ต อันดับที่หก เอ่อพี่มึงพูดปกติก็ได้ครับ คิวก็สามารถกด ulti เพิ่มความเร็วในขณะที่อยู่บนสเก็ตได้ ซึ่งความเร็วจะเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์และจะค่อยๆ ลดลงภายใน หนึ่งจุดห้า วิ แต่ต้องรอ สี่ ก่อนนะครับ สี่ ดาร์ก อันดับที่ ห้า เทพเจ้าวานอนวูคอง วูคองสามารถกด skill หนึ่งเพิ่มความเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หนึ่ง วิ โดยที่ไม่ตกสเก็ต อันดับที่ สี่ สจวตหรือที่รุ่นใหญ่เขาเรียกกันว่าโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์สามารถกด skill สองเพิ่มความเร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ในขณะที่อยู่บนสเก็ตโดยที่ไม่ตกเป็นเวลา สอง วินาที อันดับที่ สาม ซานิส skill หนึ่งซานิสเขาจะเกร็งง่ามดาบเพื่อให้เพิ่มความเร็วขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์และค่อยๆ ลดลงเป็นเวลา สาม วินาที อันดับที่ สอง ทาร่า ulti จะ heal เลือดและวิ่งเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินาที แต่ต้องรอ สี่ก่อนนะครับ <laughs> และอันดับที่ หนึ่ง คีรา ulti จะวิ่งเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา แปด วิ แต่ที่สำคัญคือเขาสามารถวิ่งทะลุกำแพงได้ นี่แหละคือความเกรียน แต่สุดท้ายก็ต้องรอ สี่ ก่อนนะครับ และแถมอีก สาม ตัวครับผม เฮเลน ทอน เทโอนาส ที่สามารถกด skill ในขณะที่อยู่บนสเก็ตได้ แต่ไม่สามารถเพิ่มความเร็วได้ ถ้าผมตกหล่นตัวไหนไปคอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือจะติดต่อหลังไมค์มาก็ได้นะครับ